หลี่ฉิงชาน
หยางเฉินเผชิญหน้ากับหลี่ฉิงชานจริงๆ หลี่ฉิงชานเป็นนักปรุงโอสถระดับหก หยางเฉินมีแนวโน้มว่าจะแพ้ น่าเสียดาย ช่างเป็นคนหนุ่มที่มีพรสวรรค์ที่มีอนาคต หยางเฉินมีเพลิงวิญญาณระดับสูงในตัว เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะชิงชัยกับหลี่ฉิงชาน แม้ว่าความเป็นไปได้ที่จะชนะนั้นค่อนข้างน้อย ไม่เลว ยืนหยัดอย่างมั่นใจบนสังเวียนของสมาคมโอสถน้ำทิพย์สวรรค์ตั้งแต่อายุยังน้อย ก็เพียงพอที่จะทำให้เจ้าถูกสหายของเจ้าเลื่อมใส แต่เจ้ายอมแพ้ซะตอนนี้เสียดีกว่า เจ้าอาจทึ่งและเป็นเหตุให้เสียความมั่นใจและศรัทธาของเจ้าได้
นักปรุงโอสถที่แท้จริงกลัวความพ่ายแพ้ได้อย่างไร และยิ่งไปกว่านั้น ข้าอาจไม่แพ้
มันดีสำหรับคนหนุ่มที่มีความมั่นใจในตนเอง แค่ต้องมองความเป็นจริงบ้าง ข้าคือนักปรุงโอสถระดับหกในแง่ของคุณวุฒิและประสบการณ์ เจ้าเทียบข้าไม่ได้
ถ้าความอาวุโสเพียงพอที่จะกำหนดผู้ชนะ แล้วการแข่งขันจะไปสำคัญอะไร ไม่มีอะไรต้องพูดแล้ว มาดูผลลัพธ์ของยาเม็ดที่เราปรุงกันเถอะ
การแข่งขันของรอบนี้จะเกี่ยวกับระดับของยาเม็ดสมุนไพร ใครก็ตามที่ปรุงยาเม็ดสมุนไพรที่ระดับสูงกว่า จะเป็นผู้ชนะ
ที่แท้ก็แข่งขันว่าใครปรุงยาเม็ดได้ระดับสูงกว่า ควรค่าให้แข่งขันด้วยเหรือ ปรมาจารย์หลี่ชนะแน่นอน
ปรมาจารย์หลี่เป็นนักปรุงโอสถระดับหกที่ปรุงยาเม็ดระดับหกได้ เจ้านั่น ข้าคิดว่าอย่างมากก็ปรุงได้แค่ยาเม็ดระดับสี่
เจ้านั่นเสียงดังมากในตอนที่เขาตัดสินคนอื่นที่อยู่บนเวที ข้าอยากเห็นว่าการแข่งนี่เขาจะไปได้ไกลแค่ไหน ไฟจงลุกโชน
เจ้านี่อย่างมากก็เป็นนักปรุงโอสถระดับสี่ ถ้าข้าเอาชนะเขาง่ายไป มันจะไม่ได้สะท้อนความสามารถที่แท้จริงของข้า ข้าต้องโชว์ฝีมือเพื่อดึงดูดความสนใจของสมาคมน้ำทิพย์สวรรค์ ไฟจงลุกโชน
นี่คือเทคนิคปรุงโอสถที่ดีที่สุดอันดับที่ ยี่สิบ จากร้อยวิธี มังกรคู่พิชิตจันทร์
ช่างเป็นเทคนิคที่น่าอัศจรรย์ สมแล้วที่เป็นปรมาจารย์หลี่ ฮ่าฮ่า เจ้าหนุ่มคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็ไม่มีอะไรดีไปกว่านั้น เขาจะแพ้แน่นอน ทันทีที่ข้าปล่อยมังกรคู่พิชิตจันทร์ออกมา ความพ่ายแพ้ของเจ้าได้ถูกตัดสินแล้ว ทำไมเจ้าไม่ยอมแพ้ไปล่ะ จะได้ไม่เสียเวลาคนอื่น
ใจความสำคัญของการแข่งขันปรุงโอสถครั้งนี้คือระดับของยาเม็ด ไม่ใช่เทคนิคเพ้อฝัน
เจ้าพูดถูก แต่คุณภาพของยาเม็ดเจ้าจะถูกตัดสิน โดยมีเงื่อนไขว่าเจ้าต้องปรุงยาเม็ดให้สำเร็จ แล้วสมมติว่ายาเม็ดของเจ้าปรุงไม่สำเร็จล่ะ
หืม
ไป
บ้าไปแล้ว พลังมหาศาลอะไรอย่างนี้ นี่คือหนึ่งในนักปรุงโอสถระดับหกที่มีฝีมือดีที่สุด
ปรมาจารย์หลี่กำลังทำลายยาเม็ดของไอ้หนูนั่นโดยตรง นั่นไม่เป็นการฝ่าฝืนกฎเหรอ กฎอะไรที่กำลังถูกทำลาย มันเรียกว่าการต่อสู้ในการปรุงโอสถ มันก็อยู่ในการแข่งขันเช่นกัน ถ้าเจ้ามีฝีมือ เจ้าก็สู้กลับได้
ในเมื่อเจ้าคิดจะแข่งขันด้วยวิธีนี้ เช่นนั้นอย่าตำหนิที่ข้าหยาบคายแล้วกัน ตัดหัวมันซะ
อะไรกัน เป็นไปได้ยังไง เกิดอะไรขึ้น มังกรคู่พิชิตจันทร์ของปรมาจารย์หลี่พ่ายแพ้ ชายคนนั้นใช้เทคนิคปรุงโอสถอันดับสูงกว่าเหรอ ผ่าสวรรค์และปฐพี เขาใช้เทคนิคอันดับหนึ่งบนร้อยอันดับวิธีปรุงโอสถ ผ่าสวรรค์และปฐพี ไอ้หนูนี่รู้จักการปรุงโอสถอันดับสูงสุดได้ยังไง แม้แต่ประธานสมาคมน้ำทิพย์สวรรค์ของเรายังไม่รู้เทคนิคนั้นเลย
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ